เขาถามมาว่าตอนนี้ตกงานนะครับ ต้องออกจากงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาถามมาทาง ไลน์เห็นคลิปผมเนี่ยสอนเรื่องเกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์ นะครับ แล้วเขาก็เป็นคนที่ ไม่ชอบไลฟ์สดไม่อยากออกกล้องนะครับ เคยอยากจะ ขายออนไลน์ในเมืองไทยมา สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่า หลายๆคนที่แนะนำเขาก็คือแนะนำให้ทำไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นส่วนตัวผมนะครับ ขายของในเมืองไทย ผมก็แนะนำให้ทุกคนทำไลฟ์สดนะ เพราะ1นะครับง่าย 2 เข้าถึงคนในการขายได้ค่อนข้างง่าย 3 นะครับ คนเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อใจ เห็นคนขายตัวเป็นๆนะครับ แบบนี้มากกว่านะสำหรับเมืองไทย แต่เขาบอกว่าเขาไม่เหมาะกับการทำไลฟ์สด คำถามแรกเลยคือถามก่อนว่าใครบอกคุณนะว่าคุณไม่เหมาะกับการทำไลฟ์สด <laughs> นะครับ ถ้าชาวบ้านเขาบอก อย่าไปใส่ใจคำพูดคนอื่นนะครับ ให้ยึดถึง หัวใจ ของตัวเรา นะครับ ให้ยึดถึงว่าเราอยากทำมันจริงไหม นั่นคือสิ่งที่คุณต้องตอบตัวเอง ไม่ใช่ว่าคุณไปเอาคำถามของคนอื่น มาตัดสินว่าเราไม่เหมาะสม อันนี้ไม่ถูกนะครับ ถ้าใช่ประเด็นนี้นะ 2นะครับ ถ้า คุณไม่ได้ฟังคนอื่น แต่คุณบอกว่าตัวคุณเองไม่กล้า นะครับ ผมว่าการคำว่าไม่กล้าเนี่ย มันเป็นคำที่ฆ่าคน มาเยอะแล้ว นะครับ ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าทำอะไรสักที ไม่กล้าที่จะออกมาเผชิญ สักทีเนี่ย มันก็ไม่มีโอกาสนะครับ ที่จะประสบความสำเร็จได้ อันนี้อาจจะพูดตรงนิดนึงนะครับ แต่มันเป็นเรื่องจริงนะ ผมว่าสัญชาตญาณของคน กล้าอยู่แล้ว นะครับ กล้าอยู่แล้วทำไมอ่ะ เวลาที่คุณไปกินข้าวไปกินอะไร ก็เห็นคุณโพสต์ตัวเองตลอด แล้วคุณบอกว่าไม่กล้าออกกล้อง อันนี้ผมว่าไม่ใช่ มันแค่เปลี่ยนจากเป็นภาพนิ่ง หรือบางคนถ่ายวิดีโอตัวเองด้วยซ้ำไป นะครับ แล้วมาขายของทำไมมันไม่กล้าล่ะ ไม่รู้ว่าเป็นประเด็นนี้หรือเปล่านะครับ นะ อันเนี้ยคือทั้งสองอย่างเนี่ยทุกคนสามารถทำได้และเริ่มต้นได้ ผมว่ามันไม่ใช่ประเด็น ที่จะมาตัดสินว่า เราไม่เหมาะหรือไม่เหมาะ ถ้าคนอื่นบอกไม่เหมาะอย่าไปฟังเขานะครับ คุณลองตัดสินใจด้วยหัวใจของคุณก่อน ถ้าคุณทำแล้วคุณคิดว่าไม่ใช่ตัวเรา อันนี้ คุณจะไม่เสียใจเพราะคุณตัดสินใจจากตัวเองนะครับ